ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับหมวกกันน็อก HJC Helmet นะครับตัวนี้จะเป็นหมวกเต็มใบนะครับผมตัวนี้จะมาในรุ่นของ C70 นะครับ C70 จะเป็นหมวกเต็มใบสเปคหมวกจะเป็นแว่น 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นลาย KORO MC21SF นะครับผมแล้วก็สเปคหมวกเรามาดูกันชิวหน้าจะเป็นสีใสนะครับผมมาพร้อมกับ Pin Lock Ready เสร็จแล้วก็จะมีแว่นดำด้านในกลไกใช้งานแว่นดำนะครับผมจะอยู่ด้านบน ตรงส่วนนี้นะครับพอเราเลื่อน จะเป็นการเก็บแว่นดำนะครับเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับผมเลื่อนปุ๊บใช้งานเลื่อนมาด้านหน้าก็จะเป็นการใช้กลไกแว่นดำต่อไปมาดูช่องลมครับผมช่องลมตัวนี้ด้านบนจะมีอยู่1จุดนะครับเป็นตัวสไลด์เลื่อนเพื่อเปิดปิด แล้วก็ด้านหน้ามีอยู่1จุดนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกชิลเพื่อไม่ให้ชิลมันยกขึ้นเวลาเราขับขี่แล้วเวลาใช้ความเร็วนะครับก็สามารถล็อกได้มีตัวล็อกไว้ให้ แล้วก็มาดูด้านหลังหมวกนะครับตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมเป็นพลาสติกตัวนี้จะเป็นสีด้านทั้งใบนะครับผมตัวนี้จะเป็น C70 มาตรฐานจะเป็นมาตรฐานมอก.นะครับแล้วก็มาตรฐาน ECE ส่วนน้ำหนักที่เคลมมาจากโรงงานจะอยู่ที่ประมาณ 1,550 กรัมนะครับ ต่อไปมาดูใต้หมวกนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแผ่นกันลมใต้คางสายรัดคางเป็นแบบกิ๊บล็อกนะครับผมตัวนวมสามารถถอดซักได้3ชิ้นแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลาง ต่อไปนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูในส่วนของช่องเว้า สำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะไม่มีนะครับผมไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธมาให้นะครับก็คืออาจจะเป็นใช้วิธีการติดรอยไปก็ได้ตรงนี้ แต่รุ่นนี้ไม่มีช่องเว้ามาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลายอีกครั้งนะครับผมย้ำอีกครั้งรุ่นนี้เป็นรุ่น C70 นะครับผมลายจะเป็น KORO MC21SF นะครับผมตัวหมวกเป็นสีด้านทั้งใบ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ในด้านหลังหมวกครับ แล้วก็นี่คือด้านบนนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่ให้มานะครับผมก็จะเป็นตัวหมวกแล้วก็ถุงใส่หมวกนะครับเสร็จแล้ว ด้านในกล่องผมขอเปิดแป๊บหนึ่ง ด้านในกล่องก็มีเป็น คู่มือนะครับผมแล้วก็ใบรับประกันจะให้มาอยู่แค่นี้ครับผมสำหรับรุ่นนี้ ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ